เอาละฮะสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผม goldwing CH นะฮะแล้วก็ผมนะฮะ ริวแล้วก็ เฮยต้า วันนี้ก็กลับมากับ Honkai Star Rail อีกครั้งหนึ่งครับกับการสุ่ม Ruan Mei ใน patch 1.6 นะฮะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราสุ่มตัวตู้แรกนั่นเองแล้วตอนนี้เราจะมีเบลดที่ rerun กลับมาแต่ว่าผมไม่สุ่มเบลดนะวันนี้จะมาสุ่มกรุ่นกลิ่นเงาปุผาของ Ruan Mei นะตัวนี้ผมรอมานานมาก บอกว่า ฟาร์มของมาค่อนข้างครบแล้วฮะเหลือแค่ว่าตัวจะมา ไหมซึ่งมาแล้ว <laughs> มาแล้วขนาดนี้มีอยู่187ตั๋วแล้วก็804เพชรเดี๋ยวผมแปลงเป็น ตั๋วให้ได้ดูง่ายๆนะ โอเคก็เป็น192นะก็มาดูกันว่าเราจะได้ ทางด้านของ Ruan Mei แล้วก็ Path Self in Mirror หรือเปล่า ก็มาดูก็10โรแรกกันนะ10โลแรกแก้เกลือแน่เสียยี่มาละ <laughs> เอาไว้เล่นด้วยกันได้นะสำหรับ2ตัวนี้ รอบนี้เข้ามาค่อนข้างแปลกเพราะว่าเสือยี่นี่เป็นตัวตู้แรกนะปกติอีหนึ่ง โอเคเพราะปกติเนี่ยตัวที่เป็นสีดาวตัวใหม่จะมาตู้หลังตลอดเลยนะก็ดีนะจะได้ เอามาเล่น ก็ไม่ค่อย ก็จริงๆก็ดีแล้วแหละครับเพราะว่ามันเอามาเล่นด้วยกัน2 e 2เล่นด้วยกันคู่กันได้ครับเพราะว่า ถ้าเอาเสยยี่ไปอยู่กับ <laughs> ไอเลโชก็แปลกๆหน่อย เฮ้ย อันนี้โอเคอยู่ฮะ Mirror of the Path เอามาเล่นกับ Ruan Mei หากผมไม่ได้ Path Self นะ มา ยังอีกเหรอ โอเค70เนาะ70ลึกนะเนี่ย เอาเรื่องเลย Oh my god <laughs> 80มาละ ไม่มาดิแปลกมึงเล่นขนาดเนี้ย <laughs> อย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลทนะ อย่าเชียว ปัก โอเคยัง81 82 83 84 85 86 87 88กูนับถูกปะวะมันต้อง7 7 7 8ดิ79 80ปาก วู้ โอ้ Ruan Mei ธาตุแปลกๆนะ หลุดเลท ลึกด้วยโอ้ my god โอ้ โอ้ ไป ทุกคนเรา ก็เป็นอะไรกับซับวะซับแม่ง สุ่มซับทีไรทำไมต้องหลุดเลทตลอดเลยแล้วซับมันไม่รักกู นะมาแล้วฮะ ข้ามไปเลยไหม ดูหน่อยก็ได้ เนี่ยไปแช่งคนดูว่าเกลือเกลือเกลือบ่อยๆ เกลือเองซะเลยไหมนะ ปากนะหล่นใหม่มาแล้วฮะ <laughs> ก็จาก190ผมเหลืออยู่82โอเคเหลือค่อนข้างเยอะอยู่นะ ผมคิดว่า น่าจะได้แหละสำหรับ Pass Self in Mirror 80 โลแรก เอาอยู่แล้วจริงCivil Server E8 How many times วะ bro ค่อนข้างจะลูกรักตระกูลนี้เลยนะ ข้ามไป20แล้ว30แล้วไม่ออก30ยังไม่ออกอยู่กงมา40แล้ว ออกเถอะ เก็บไว้สุ่มตัวอื่นบ้าง แซมเงี้ย เฮ้ย รู้ว่าตัวต่อไปมันแจกฟรี เอามาหน่อย อย่าเล่นตัวเยอะอย่าเล่นตัวเยอะฮะ ลูก้ามาให้หมด มึงจะครบการันตีแล้วนะ โอ้ my boy 60แล้วโอ้ my god 70มาละ ตุ่ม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  ปัก61 62 63 64 65 66 67ลุกสุดใจ68 อายุ โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ my god โอ้ Are you serious? Damn. Damn. Oh my god. This kind of shit man. โอ้ นี่ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไอ้ที่เขาทำ <laughs> เออ my god 58ผมจะ58เริ่มกิเลสแล้วอ่ะกูได้6 70โลอ่ะ ไป ไม่นะทุกคน กิเลสมันกำลัง กลืนกินตัวผม <laughs> ไม่ยอมหรอกโว้ย กูต้องมีประจำตัวเล่น20 30ออกมาดิวะ อย่าเล่นตัวเยอะเดี๋ยว ไม่จะหมดตูดแล้วนะ สี่ โอ้ กลืนน้ำลายแล้ว50มาสักทีหาเอ้ย กูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นอะไรกับตัว support DPS สุ่มไม่เคยจะเกลือกูสุ่มเกลือกับ support เนี่ยนะ41 42 43 44 45 46 47 48ผ่า self in mirror โอ้ เดี๋ยวเอา Ruan Mei มาโชว์แล้วก็ปิดคลิปนะทุกคน Ma'am final I get it man <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ชอบผมเกลือแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อมาดูการกดเกลือของ support ของผมกันนะครับ จะมีคลิปนี้ผมไปแล้วครับ แล้วก็ Hi เฮอร์ตา